ทุกยุคทุกสมัยมนุษย์ต้องแสวงหาปัจจัยสี่ แต่การดิ้นรนแสวงหานั้น เราต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่า เราแสวงหาเพื่ออะไร เพื่อดำรงชีวิตอยู่ และต้องรู้ว่า เรามีชีวิตอยู่เพื่อเบียดเบียนเขา หรือว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อสร้างสรรค์คุณงามความดี เพื่อทำหน้าที่ของตนเอง ให้สมบูรณ์อย่างแท้จริงแล้วกลับคืนสู่เบื้องบนกันแน่ เราอยากมีชีวิตแบบไหน แต่การบำเพ็ญธรรมนั้น ไม่ใช่ให้ละทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่จับต้องสิ่งใด เลยมุ่งแต่บำเพ็ญอย่างเดียว นั่นก็ไม่ใช่วาระที่โปรดยุสามโปรดในครัวเรือน คือให้ดำรงชีวิตหน้าที่ตนเอง ให้รู้จักตนเองอยู่เสมอ ทำตนให้เหมาะสม เมื่อมีเวลาว่างก็เจียดเวลามาศึกษาหลักธรรม เจียดเวลาไปช่วยเหลือ คนที่เราเห็นว่าเป็นคนดี หรือแม้กระทั่งคนไม่ดีที่เราอยากช่วยเหลือเขาเท่าที่จะช่วยเหลือได้ แต่งจิตใจอันดีงามให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้น